เมืองทิพย์การละครภูมิใจเสนอละครสองทุ่มตอน ลุงป้อมดูดมิ่งขวัญ วงสุวรรณดูดแสงสุวรรณส่วนอีตูบโดนไล่ออกจากพรรคอย่างเป็นทางการ แสงสุวรรณวงสุวรรณนั่งสั่นหัว นักข่าวสาวยาวและยั่วหย่อนคำถาม เอามิ่งขวัญมาแทนตูบขนงามงาม วงสุวรรณเกือบจะจามบอกเฟกนิวส์ แสงสุวรรณไม่สามารถแทนประยุทธ์ สมองตูบเซลล์ร่อนหลุดกว่าเซลล์ผิว อสมท คุมมาแล้วยกธงทิว เป็นผอ.ช่องเก้านิ้วเก้ากิโล ฉลาดล้ำนำสมัยซอฟต์พาวเวอร์ เอกรัฐพูดเสียงเหน่อไม่โมโห ท่านมิ่งขวัญเคยชวนอาร์ตมาเติบโต เล่นการเมืองอาร์ตเซโนไม่กล้าทำ สารภาพในรายการซียูไลฟ์ว่ามิ่งขวัญคิดการใหญ่สมองล้ำ ผลงานเก่าด้านงานข่าวคนจดจำ เศรษฐกิจที่ตกต่ำทำยังไง อาร์ตเอกรัฐจัดข่าวใหญ่ช่องข่าวเข้ม พี พี ที วี ข่าวจัดเต็มขยี้ขยาย พี่เคนโดก็ช่องนี้คิดแยบคาย แฉโกนโกงพนันร้ายบ่อนรายวัน อาร์ตยังชมวิสัยทัศน์จิ๋วแต่แจ๋ว จ่าพิชิตบอกแดกแห้วกลับหลังหัน มิ่งเปลี่ยนขั้วซบไอ้ป้อมวงสุวรรณ ไม่มีกลัวประชาทัณฑ์โลกออนไลน์ ใครเคยเลือกก็เกลือกกลิ้งด่ามิ่งขวัญ ทรยศคนหมื่นพันฝันสลาย อุดมการณ์ใต้ต้นโพก็กลับกลาย ต้านอีตูบและผู้ร้ายคสช.ไม่ได้หมายว่าร้ายแค่อีแก่ตูบ แต่ต้องรวมทั้งแก๊งกรุ๊ปพวกหัวหมอ มิ่งนะมิ่งทิ้งทวนท้ายนั่งลอยคอ ด่ากลับอีกใครที่ล้อต่อปากคำ คุณนักข่าววาสนาแซ่นานุ่วม โดนพาดพิงมาเข้าร่วมโดนขยำ ส่วนอีตูบป้อมเตะทิ้งให้โลกจำ พี่ข้าน้องสองระยำขอร่ำลา ดีอย่างเดียว เซลล์สมองของมิ่งขวัญ มากกว่าตูบเป็นล้านพันนะคุณขา อุดมการณ์แดกไม่ได้มิ่งแหกตา จ่าพิชิตแทบเป็นบ้าอยากลาตาย ลงรูปภาพ ขออภัยนะลูกเพจ เคยเลือกมิ่งเหยื่อติดเบ็ดก็ฉิบหาย ขนาดจ่ายังหลงรักใจละลาย แลว่ามิ่งฉลาดร้ายไหวพริบดี ดูการตอบสอบสัมภาษณ์กับนักข่าว ไม่เกรงกลัวยามเอ่ยกล่าวไม่ลุกหนี เด็กรุ่นลูกเป็นนักข่าวห้ามต่อยตี วงสุวรรณนั่งตาหยีนั่งละเมอ พรรคพลังประชาป้อมย้อมแมวขาย หาไอเทมอันใหม่ๆนำเสนอ พรรคของเราดูดีขึ้นมิ่งเพื่อนเกลอ ว่าที่นายกหน้าด่าเด๋อออกทีวี ใครอยากด่าว่าผิดคำตบัดสัตว์ เขียนคอมเมนต์แบบชัดๆหยามศักดิ์ศรี เชิญเลยมึงตามสบายสิทธิเสรี ศึกเลือกตั้งปากกาสีกาลงไป จะรอดูคะแนนนับยับยู่ยี่ หรือลุงมิ่งจะได้ดีสี่สมัย พลังป้อมพร้อมลุงมิ่งหวังซื้อใจ ส่วนอีตูบเงาหัวหายตายแน่นอน จบตอน ลุงป้อมดูดมิ่งขวัญ วงสุวรรณดูดแสงสุวรรณส่วนอีตูบโดนไล่ออกจากพรรคอย่างเป็นทางการ
คิดเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาชี